สวัสดีครับทุกคน วันนี้มิกจะพาไปดูข่าวดีที่เงียบแต่แรงของกองทัพเรือไทย การอัปเกรดเรือหลวงช้าง HTMS Chang หรือ Type ศูนย์เจ็ดหนึ่ง อี ซึ่งเป็นเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ประจำการใหม่ของเรา ให้กลายเป็นศูนย์บัญชาการลอยน้ำที่ฉลาดขึ้นด้วยระบบจากสเปนครับ หลายคนอาจคุ้นชื่อช้างกันอยู่แล้ว แต่วันนี้เราจะไม่ใช่แค่ทบทวนสเปค เรายังจะเล่าว่าทำไมไทยถึงเลือกเอาสมองสเปนมาใส่ในตัวเรือจีน และมันจะเปลี่ยนบทบาทของ LPD ลำนี้ในกองทัพเรือไปอย่างไร พร้อมภาพใหญ่ของทั้งกองเรือที่กำลังจะเดินหน้าไปทิศทางเดียวกันครับ เรามาทำความรู้จักช้างกันก่อน เรือหลวงช้าง เจ็ดเก้าสอง เป็นเรือประเภท LPD Landing Platform Dock หรือเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ โครงการจัดหาของไทยลงนามเมื่อ เก้า กันยายน สองพันสิบเก้า สร้างโดยอู่เรือหูตงชงหัว ประเทศจีน เปิดตัวปลายธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เดินทะเลทดสอบธันวาคม สองพันยี่สิบสอง และเข้าประจำการ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันยี่สิบสาม ที่ฐานทัพเรือสัตหีบครับ อ้างอิงข่าวราชการกองทัพเรือและสรุปโดยสื่อสายเรือระดับสากลนะครับ ลองมาดูสเปคหลักๆของเรือหลวงช้างกันครับ ตัวเรืออยู่ในตระกูล Type ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ขนาดใหญ่มาก ความยาวประมาณ สองร้อยสิบ เมตร กว้าง ยี่สิบแปด เมตร ระวางกว่า สองหมื่นห้าพัน ตัน ถือว่าใหญ่ระดับเรือฟริเกตหลายลำรวมกันเลยทีเดียว ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นอต บนดาดฟ้าเรือมีลานบินและฮังการ์ สามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์ขึ้น ลง และจอดพร้อมกันได้สองลำ ด้านท้ายเรือเป็น well deck หรืออู่ลอยสำหรับปล่อยและรับเรือยกพล เช่น LCM LCVP หรือแม้แต่ LCAC ได้ครับ ด้านการบรรทุกกำลัง ช้างขนย้ายทหารได้ราว หกร้อย นาย พร้อมยานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบก ยานล้อ และยานสายพานจำนวนมาก ครบทั้งกำลังพลและยุทโธปกรณ์ ส่วนอาวุธติดตั้งมาตรฐานคือปืนใหญ่เรือขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตรที่หัวเรือ และปืนระยะประชิดขนาด สามสิบ มิลลิเมตรหลายตำแหน่งไว้ป้องกันตัวเอง พูดง่ายๆก็คือบทบาทหลักของช้างไม่ใช่การยิงปืนใหญ่ใส่ศัตรู แต่คือการเป็นท่าเรือเคลื่อนที่ที่สามารถพากำลังรบทั้งชุด ไม่ว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ ยานยกพล หรือเรือระบายพล เข้าไปถึงพื้นที่ปฏิบัติการได้พร้อมกันครับ ข่าวอัปเดต ไทยเซ็น Navantia ใส่สมองสเปนให้ช้าง เมษายน สองพันยี่สิบห้า บริษัท Navantia จากสเปนประกาศชัด ลงนามสนับสนุนโครงการเพิ่มขีดความสามารถให้ HTMS Chang เจ็ดเก้ เก้าสิบสอง โดยจัดหาและบูรณาการชุดระบบหลักทั้ง CMS Combat Management System CATIZ FCS Fire Control System DORNA Surveillance System Weapon System Gyro และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องครบวงจรครับ แปลให้เข้าใจง่ายๆคือ เราจะเปลี่ยนช้างจากเรือยกพลที่แข็งแรงมากอยู่แล้ว ให้กลายเป็นแม่ข่ายบัญชาการที่รวบรวมภาพยุทธวิธีจากเรดาร์ ออปโทนิก กลั่นข้อมูลแบบ data fusion แล้วสั่งการไปยังอาวุธ ยานลำเลียง และอากาศยานได้ฉับไวขึ้น รวมถึงเชื่อมต่อการสื่อสารกับหน่วยอื่นอย่างมีมาตรฐานมากขึ้นด้วย CATIZ Combat Management System ของ Navantia คือสมองกลางของการรบที่นั่งอยู่ใน ซี ไอ ซี ของเรือ หน้าที่คือรับข้อมูลจากเรดาร์ เซ็นเซอร์ เรือ เครื่องบินเพื่อนเราในพื้นที่ ปะติดปะต่อให้เป็นภาพยุทธวิธีเดียวกัน แล้วช่วยผู้บังคับการเลือกยุทธวิธีตัดสินใจและยิงได้เร็วแม่นขึ้น ส่วน DORNA Fire Control System ของ Navantia คือระบบควบคุมการยิงที่ทำให้ปืนหลัก ปืนรองของเรือจับเป้าหมาย คำนวณการนำวิถีกระสุน และสั่งยิงด้วยความแม่นที่เสถียรกว่าเดิม โดยเฉพาะภัยคุกคามระยะใกล้ หรือเป้าหมายผิวน้ำ อากาศ ความเร็วสูง เพื่อให้เห็นภาพนะครับ จากเดิม LPD จะเด่นด้านยกพลและ HADR แต่หลัง CATIZ บวก DORNA ช้างจะคุมพื้นที่ได้มั่นใจขึ้น ระหว่างที่กำลังยกพลลงสู่ชายฝั่งหรือปล่อย LCM LCAC ออกไป เพราะเรือมีตา หู สมอง มือ ที่ทำงานเป็นระบบเดียวกันครับ หมายเหตุ มีรายงานของสื่ออุตสาหกรรมระบุกรอบวงเงินราว เก้าร้อยเก้าจุดห้า ล้านบาท สำหรับแพ็กเกจระบบรบครั้งนี้ ตัวเลขนี้เป็นข้อมูลที่รายงานว่าไม่ใช่ประกาศยืนยันจากเอกสารราชการเปิดเผย จึงควรใช้ด้วยความระมัดระวังครับ ทำไมตัวเรือจีนบวกสมองสเปนถึงน่าสนใจ หนึ่ง มาตรฐานการเชื่อมต่อยืดหยุ่นขึ้น เมื่อเรือใช้ CMS มาตรฐานตะวันตกอย่าง CATIZ เราจะได้ความยืดหยุ่นในการอินทิเกรตอุปกรณ์หลายค่ายครับ ทั้งในปัจจุบันและอนาคต เช่น เรดาร์ ออปโทนิก ระบบอาวุธ อาร์ ซี ดับเบิลยู เอส ปืนอัตโนมัติ และอื่นๆ ที่หลากหลายกว่าเดิม และเอกภาพของข้อมูลก็สูงขึ้น เพราะ CMS ตัวเดียวคุมทั้งลำ ทำให้การฝึกใช้งานและซ่อมบำรุงง่ายขึ้นในระยะยาว สอง บทบาท C2 Command and Control ของ LPD จะชัดเจนขึ้น ภาพคลาสสิกของ LPD Landing Platform Dock คือท่าเรือเคลื่อนที่ แต่ในภูมิภาคนี้เรือลำนี้ยังมักถูกใช้เป็นแม่ข่ายบัญชาการเคลื่อนที่ด้วย ยิ่งไทยเป็นประเทศที่มีภารกิจ HADR Humanitarian Assistance and Disaster Relief บ่อย เช่น แผ่นดินไหว น้ำท่วม พายุไซโคลน การมีศูนย์บัญชาการที่ย้ายไปใกล้พื้นที่เกิดเหตุได้เร็วและแรง คือข้อได้เปรียบมากๆของ CATIZ จะทำให้ห้องปฏิบัติการกลางเรือประมวลและกระจายข้อมูลได้เป็นระบบมากยิ่งขึ้น สาม วางรากฐานให้ทั้งกองเรือพูดภาษาเดียวกัน เดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า มีการลงนามอีกชุด Navantia จะยกระดับเรือ โอ พี วี ชั้นปัตตานี สอง ลำด้วย CATIZ เช่นกัน นี่แปลว่าเรือคนละชั้น เรือคนละภารกิจ แต่จะค่อยๆมี CMS มาตรฐานเดียวกันมากขึ้น หมายถึงฝึกง่ายกว่า เชื่อมงานเร็วกว่า และสะดวกต่อการหมุนเวียนกำลังพล ช่างเทคนิคในระบบเดียวกัน สี่ การถ่ายทอดเทคโนโลยีอุตสาหกรรม แถลงข่าวระบุเรื่องความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมในไทย เช่น อู่มหิดลอดิศร ซึ่งช่วยสร้างทักษะระยะยาว และฐานซ่อมบำรุงในประเทศ เพิ่มความคุ้มค่าในวัฏจักรชีวิตเรือครับ ทีนี้เรามาดูช้างหลังอัปเกรด ห้า ฉากในงานที่เห็นภาพที่สุด ฉากที่หนึ่ง ยกพล คุ้มกันชายฝั่ง คิดภาพกลางคืนคลื่นแรง เรือระบายพลออกจาก well deck วิ่งเข้าหาชายฝั่ง ในอดีต LPD จะพึ่งพาเรือคุ้มกันรอบๆเป็นหลัก แต่เมื่อ CATIZ บนช้างรวมข้อมูลเซ็นเซอร์แล้วแจกจ่ายภาพเดียวกันให้ทั้งหมู่กับ DORNA คุมปืนประจำเรือได้แม่นขึ้น ความปลอดภัยรอบตัวเรือและแนวลงยกพลจะดีขึ้นทันที ฉากที่สอง HADR ศูนย์บัญชาการลอยน้ำ พายุซัดชายฝั่งตะวันออก ไฟฟ้าล่ม สัญญาณสื่อสารสะดุด ช้างกลายเป็นฐานกลางรับส่งข้อมูลจากเฮลิคอปเตอร์ C2 ของกรมอุทกศาสตร์ หน่วยแพทย์ทหารเรือ และหน่วยกู้ภัยพลเรือน CATIZ จะช่วย collect ข้อมูลเรดาร์ เอ เอส ภาพถ่ายอากาศ และส่งคำสั่งไปยังหน่วยที่ต้องการได้เร็วขึ้น ฉากที่สาม ปฏิบัติการร่วมพหุภาคี เวลาไปซ้อมรบกับมิตรประเทศ ระบบ CMS มาตรฐานที่เข้าใจกันได้ง่าย จะช่วยให้ช้างใส่ตัวเองเข้าในลิงก์ Track Picture ของกองกำลังผสมได้ มีภาษากลางทางเทคนิค การทำงานร่วมกัน interoperability ดีขึ้น ฉากที่สี่ คุ้มครองเส้นทางคมนาคมทางทะเล เอส แอล โอ ซี Protection ในกรณีเกิดสถานการณ์ที่ต้องอพยพคนไทยในต่างแดน หรือคุ้มกันสายส่งความช่วยเหลือ LPD อย่างช้างจะทำหน้าที่เป็นฐานโลจิสติกส์ที่มีภาพสถานการณ์ครบกว่าเดิม ตัดสินใจเส้นทางหน้าต่างเวลาได้แม่นยำขึ้นครับ ฉากที่ ห้า ฝึกและพัฒนากำลังพล CMS เดียวกันในหลายชั้นเรือช่วยให้การฝึก Cross Post ในทหารประจำการระหว่าง LPD กับ โอ พี วี ง่ายขึ้น เกิด Community of Practice ที่แชร์เทคนิค แท็กติกเดียวกัน ลดความสูญเสียจากการต้องเรียนรู้หลายระบบครับ มิกตอบคำถามยอดฮิตแบบตรงไปตรงมา คำถามที่ หนึ่ง แล้วช้างจะติดอาวุธเพิ่มอะไรอีกหรือเปล่า คำตอบสั้นๆ ณ ตอนนี้คำประกาศอย่างเป็นทางการ ระบุชัดเรื่อง CATIZ DORNA และชุด Surveillance Weapon Gyro Integration ยังไม่ได้ประกาศรุ่นย่อยของ Radar Optronics อาร์ ซี ดับเบิลยู เอส แบบระบุชื่อรุ่นให้สาธารณะ เราจึงอย่าฟันธงเกินเอกสารทางการครับ คำถามที่ สอง งบประมาณเท่าไหร่ แพงไหม มีสื่ออุตสาหกรรมด้านกลาโหมรายงานกรอบประมาณ เก้าร้อยเก้าจุดห้า ล้านบาทสำหรับแพ็กเกจนี้ แต่เนื่องจากเป็นข้อมูลเชิงรายงาน ไม่ใช่ประกาศจัดซื้อของรัฐที่เปิดเผยต่อสาธารณะ จึงควรพูดว่าตามรายงานเพื่อความปลอดภัยเชิงข้อมูลครับ คำถามที่ สาม ทำไมไม่ใช้ระบบจีนทั้งชุด จะได้เข้ากันทั้งหมด แนวทางของไทยช่วงหลังคือ กระจายแหล่งที่มาเพื่อให้ความยืดหยุ่นการทำงานร่วมกับพันธมิตรดีขึ้น และไม่ผูกติดกับโดเมนเทคโนโลยีชุดเดียวเกินไป การใช้ตัวเรือจีนบวกสมองสเปนทำให้เรือเข้ากับ Workflow แบบตะวันตกได้มากขึ้น โดยเฉพาะการฝึกร่วม ข้อมูลยุทธวิธี มาตรฐานการซ่อมบำรุงครับ คำถามที่ สี่ แล้วเชื่อมกับฝูงบินเรดาร์ฝั่งบกได้ไหม keyword คือระบบ Integrate CMS ที่ดีจะต้องรองรับการรับส่งข้อมูลกับระบบอาวุธและเซ็นเซอร์ที่หลากหลาย ในกรอบขีดความสามารถที่กองทัพกำหนด นั่นหมายถึงการคุยกับเรดาร์ฝั่งบก จี บี เอ ดี OPV เรือฟริเกต และอากาศยาน มีทางทำได้และง่ายขึ้นเมื่อใช้มาตรฐานที่แพร่หลายครับ คำถามที่ ห้า มันช่วยเรื่อง HADR มากแค่ไหน มากครับ เพราะ HADR ต้องสั่งการข้ามเหล่าและหลายหน่วยงาน CMS เนี่ยจะรวมข้อมูล เรดาร์ เอ เอส กล้อง โดรน เฮลิคอปเตอร์ แล้วแจกจ่ายภาพสถานการณ์เดียวกัน Common Operating Picture ให้ทุกคนคุยเรื่องเดียวกัน เข้าใจตรงกัน ลดความสับสนหน้างาน คำถามที่ หก ทำไมเห็นข่าว OPV ใช้ CATIZ เหมือนกัน ใช่ครับ เดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า มีการเซ็นสัญญายกระดับ OPV ชั้นปัตตานีด้วย CATIZ เช่นกัน แปลว่าภาษาเทคนิคเดียวกันกำลังขยายจากเรือธงยกพลอย่างช้าง ลงไปสู่เรือตระเวนไกลฝั่ง ซึ่งดีต่อการฝึกคน ซ่อม และเชื่อมยุทธวิธีทั้งระบบครับ มองไปข้างหน้าจาก LPD สู่แพลตฟอร์มภารกิจของไทย ในเชิงยุทธศาสตร์ ช้างเป็นตัวคูณกำลัง Force Multiplier อยู่แล้ว เพราะพาเอายุทโธปกรณ์ทั้งชุดเข้าไปถึงที่หมายได้รวดเร็ว ปลอดภัย การใส่ CATIZ บวก DORNA เข้าไป จะทำให้เวลาพื้นที่ข้อมูลของเรามีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เวลาหมุนวงจร โอ โอ ดี เอ Observe Orient Design Act เร็วขึ้น คนสั่งการรับภาพรวมเร็วกว่าเดิม พื้นที่คุมฟองอากาศความปลอดภัยรอบเรือได้ดีขึ้น ระหว่างการปล่อยรับ LCM LCAC เฮลิคอปเตอร์ ข้อมูลทำให้ LPD เป็นศูนย์รวมข้อมูลที่แชร์ออกไปให้เรือ เครื่องบิน หน่วยภาคพื้น จึงเกิดทีมเวิร์กเชิงระบบนิเวศจริงๆ ที่สำคัญการมีมาตรฐาน CMS เดียวกัน คือตัวเร่งให้ทั้งกองเรือพูดภาษาเดียวกัน จากเรือธงยกพล ช้าง ไปจนถึง OPV ปัตตานี นราธิวาส พอทุกลำเห็นภาพเดียวกัน คำสั่งเดียวกัน การฝึกซ้อมจึงเนียนขึ้น และการบำรุงรักษาในระยะยาวถูกลงฉลาดขึ้น เพราะไม่ต้องถือหลายระบบที่แตกต่างกันมากเกินไป มิกสรุปปิดท้าย เรือหลวงช้าง Type ศูนย์เจ็ดหนึ่ง อี คือ LPD ธงใหม่ของกองทัพเรือไทย เข้าประจำการ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันยี่สิบสาม จุดเด่นคือบรรทุกกำลังและยานลำเลียงจำนวนมาก มีอู่ลอยท้ายเรือและดาดฟ้าบินรองรับเฮลิคอปเตอร์ หลังจากนี้ไทยเลือกใส่สมองสเปน คือ CATIZ CMS และ DORNA FCS จาก Navantia พร้อม Integration ระบบเรดาร์ เซ็นเซอร์ อาวุธ ไจโรเต็มชุด ผลลัพธ์คือช้างจะฉลาดขึ้น คุมพื้นที่ได้มั่นใจขึ้น และทำงานร่วมกับหน่วยอื่นได้ไว แม่น สอดประสานกว่าเดิม อีกทั้งทิศทางทั้งกองเรือก็กำลังเดินไปสู่มาตรฐาน CMS เดียวกัน เพราะ OPV ชั้นปัตตานีก็เตรียมอัพด้วย CATIZ เช่นกันครับ ถ้ายังจำตอนต้นได้ จีนสร้าง สเปนใส่สมอง ไม่ได้เป็นแค่ประโยคเท่ๆ แต่มันคือภาพสะท้อนยุทธศาสตร์ของไทยที่ผสมจุดแข็งจากหลายค่าย เพื่อให้ได้กองเรือที่ยืดหยุ่น และพร้อมรับมือทั้งภารกิจรบ ช่วยเหลือ ปกป้องผลประโยชน์ทางทะเลได้อย่างชาญฉลาดขึ้นครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แนวอาวุธ ยุทธศาสตร์ เทคโนโลยีป้องกันประเทศ แบบเล่าให้คนทั่วไปเข้าใจง่าย ฝากกดติดตาม กดไลค์ และคอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ